ใครหนักที่สุดที่คุณต้องช่วยในการร้อง
เอ่อ
ผัดไทย
ยากยากจะระบุ
สำหรับผมเนี่ยคนที่หนักใจเนี่ยจะมีไบรท์เพราะว่าผมยังยังไม่เคยร่วมงานกับเขาแล้วก็น้องเขาเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่
อ๋อ
รุ่นใหม่จริงๆ
มากๆแล้วก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่ายากมากตราบ
ตราบสิ้นลม
สิ้นลมซึ่งร้องยากแล้วลมหายใจต้องเยอะแล้วร้องต้องสว่าง ผมดูว่าโอ้ยหนักใจมากไบรท์ไม่รู้ว่าจะร้องยังไงแต่พอเขาร้องให้ฟังปั๊บนี่โล่งเลยเพราะว่าเขาร้องได้เพราะมากแล้วลมเขาเยอะมากแล้วหน้าตาเขาแบบว่าสว่าง
เขาร้องได้ดี
ไบรท์
มาก
ชื่อไบรท์
ใช่ bright
ใช่ไบรท์มากเพราะฉะนั้นนี่แบบว่า
bright จริง
โล่งไปเลย
อ่า
คนที่หนักใจเนี่ย แต่จะไม่มากก็คือไต้ฝุ่น
เอ้าเหรอ
เพราะถึงแม้ว่าเขาจะผ่านเรื่องที่แล้วมาก็ตามแต่แบบ
นักร้องนะเขาเป็นนักร้อง
ด้วยด้วยโน้ตบางบางโน้ตเนี่ยเขายังไม่เสถียรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเราต้องแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมาจี้คอยจี้ในในในตำแหน่งเดิมๆอยู่เรื่อยๆต้องคอยคอยดูกันอยู่ตลอดปล่อยไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ อ่า ครับคุณโอ๊คล่ะครับ ยากไหมครับหนักใจอะไร
ก
คือต้องทำงานเยอะใช่ไหมงานนี้เต้นเต้นเยอะ
็ ทำงานเยอะ พอสมควรก็ยี่สิบสี่เพลงก็เต้นยี่สิบสองประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
ที่เหลือก็แค่เพลงช้ามันเต้นลำบาก
ค่ะเต้น
ก็แค่ลีลานิดๆหน่อยๆ
แค่นั้น ในเพลงเดียวกันแต่ต้องเต้นให้เห็นความแตกต่างทั้งทั้งสองโรงเรียนฉะนั้นเนี่ยการคิดมันจะต้องยาก ทำยังไงให้แบบว่าดูแตกต่างกัน
ฮะ
แล้วก็ สมัยเก่ามันไม่ยากแต่ความสมัยใหม่มันก็ต้องผสมทั้งแจ๊สทั้งบัลเล่
อืม
contemp อยู่ในนั้นด้วย
เต้นเนี่ยถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องนี้เลยนะ
อืม
ถ้าบอกว่ายี่สิบสี่เพลงและเต้นยี่สิบสองเพลงเนี่ย
แปลว่าแปลว่าความสนุกสนานไปในแบบ dynamic แล้วไม่ใช่แบบอยู่นิ่งๆคุยกัน
ครับ
ไม่ฮะไม่เลย
อ่า
อยู่นิ่งๆคุยกันไม่ใช่
ไม่เลย
เป็นลีลาเป็น
ไม่ใช่ดราม่าแบบ
เป็นลีลา
ลีลา
อ่า
ส่วนเนื้อเรื่องที่ที่เล่าไปให้ฟังมันก็ค่อนข้างจะดราม่านี่แหละแต่ว่าทุกอย่างเป็นลีลาหมด
ฮะ ครับ
จะจีบจะพูดจะคุยกันก็
เป็นลีลาหมด
แทบจะออกเป็น musical เป็นลีลาหมดเลย
อืม
นะครับ ตัวเพลงอย่างที่ครูออสบอก ความเป็นดราม่ามันอยู่ในนั้นเนื้อเพลงแทบจะเป็น
ใช่ใช่
dialogue พูดตอบโต้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ต้องมาพูดใหม่แล้วเพลงมันบอก
ใช่
อ๋อ
ใช่
ไปแล้ว
เพลงเล่าเล่าเรื่องด้วยเพลงเลย
เล่าเรื่อง มันมีอยู่เพลงหนึ่งเพลงข้องจิต
แล้วมีลีลาด้วย
คือเพลงข้องจิตปกติแล้วปกติแล้วเนี่ยเราจะร้องกันสองคนหวานๆแต่สำหรับที่ในละครแล้วเนี่ยเราจะ
ของจิตลากเอ
ใช่ฮะ
่ยลากเอ่ยอ่ะ
รักเคยชื่นเชย
ใ
สวยๆแต่
ชู
จ
ทีนี้เนี่ยเรามาเรียบเรียงใหม่แล้วมาตีความใหม่แบ่งเป็นสามคนร้อง ให้มีการแบบ
สามคนที่เขาชิงกันนั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วก็มีการ
ครับ
battle กันมันจะมีการ การส่งอารมณ์ของของผู้ชายสองคนที่แย่งผู้หญิง คนเดียวกัน
อืม
ตามโทนของ character ของ
อ่าตามโทนฮะ
ของของตัวละคร
เพราะฉะนั้นอารมณ์
จะเกิดข้องจิตบุคลิกใหม่ขึ้นมา
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับนักแสดงต่อว่าในมุมของนักแสดงแล้วผมยังงงวิธีจบของพี่เจี๊ยบอยู่นะเดี๋ยวผมจะถามเขาว่ามันจะมันจะเกิดความร้าวฉานในความสัมพันธ์ไหม นะฮะ
เริ่มมีหน่อยๆแล้วนะ
เริ่มมีแล้วใช่ไหม ให้คุณฟอร์ดบอกในมุมงานในงานที่คุณทำว่าทำไมเราจึงควรดูละครเรื่องนี้
แค่ตัวเพลงก็คุ้มแล้วครับ แล้วก็
ไปฟังเพลงก็คุ้มแล้วเพราะแล้ว
ฟังเพลงอย่างเดียวก็คุ้มคุ้มแล้วครับ
อ่า
แล้วก็โดยเฉพาะบนเวทีนี้ผมบอกบอกได้เลยว่าปีนี้นี่
ฮะ
เออเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริง ๆ ครับ
คุณออสฮะ
หมด
หมดแล้ว
อะไรนะกำลังฟังกำลังเพลิน
ทำไมต้องไปดู
ไม่เป็นไรพูดเยอะ
เพลินเลย
ทำไมต้อง
แล้วพูดไปหมดแล้ว
เหมือนฟอร์ด
บอกเหมือนคนนี้
เหมือนฟอร์ด
อ๋อแค่นั้นก็จบ
ต่อไป
อ้าวคุณคุณโอ๊คครับ
คืออันนี้เป็นเวทีครั้งแรกที่มีการเต้นเป็น musical เป็นลีลาครั้งแรกในประเทศไทย อยากให้ทุกคนมาชมกันค่ะว่าเป็นแบบไหน
มาชมนะคะ จะไม่ผิดหวังกันเลยเชียว
ใช่ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณครูโอ๊คครูออสครูฟอร์ดนะครับครูด้วยครูด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครู เป็นคนเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาล่ะพี่เจี๊ยบยังอยู่นะฮะพี่เจี๊ยบอยู่เพราะพี่ต้องคุมเด็กๆเดี๋ยวมันตีกันผมทำอะไรไม่ได้
อ๋อ ได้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 
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูต่อว่า เขาจะเป็นความคิดจะร้าวฉานแบบที่ผมว่าไหมและในมุมนักนักแสดงเนี่ยเขามีประสบการณ์สนุกสนุกกับเรื่องนี้อย่างไรแต่ตอนนี้ไปดูเบื้องหลังการทำงานของพวกเขากันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
อืม ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะกลับมาคุยกับเหล่านักแสดงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พี่เจี๊ยบผู้กำกับยังคงอยู่กับเรานะครับ
ไม่ยอมปล่อยไปไหนเลย
ฮะ เราให้นั่งแบ่งเป็นสองบ้านเลยเมื่อกี้พี่เจี๊ยบเล่าเรื่องให้เราได้ฟังแล้วละเรื่องราวเป็นอย่างไรเออสองโรงเรียน
ครับ โรงเรียน
ฝั่งโรงเรียนนี้
ค่ะ
ก็มาไม่ครบอย่างที่บอกเจ้าของโรงเรียนคือคุณพ่อ
ค่ะ
คุณหนุ่มสันติสุข
ค่ะ
ติดธุระคุณนางเอกก็ไม่ได้มาก็เลยดูจะน้อยเป็นนิดนึงน้อยกว่า
แต่คุณ
มาไหมย้ายข้างมาดูมาช่วยพี่ไหมมา
อ่าผมมาช่วยข้างนี้
ไม่ได้เสมอเสมอเท่ากันหน่อย
อ้าวงี้ให้ให้แนะนำบุคลิกแล้วก็บทละครตัวละครที่ตัวเองได้ได้ทำการแสดงน้องเนสก่อนนะครับ
ค่ะก็ เนสนะคะรับบทเป็นพิมพ์ค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของพี่รอนนะคะ ชื่อว่าพี่พาเรตค่ะ ก็เป็นเสมียนของโรงเรียนเพลินลีลานะคะ
ฮะ
โดยบทเนี่ยเขาเขาเออเขาต้องดูแลโรงเรียนทั้งหมด
ตาม character ดูโรงค่ะ
อ่าแล้วได้ร้องเพลงไหม
เออ โอ้โหเต็ม
ร้องค่ะ
เหรอ
เต็มสิ ได้เต็ม
อ๋อ
มีร้อง
อ่าถ้า
เต็ม
เดี่ยวร้อง
ร้องเพลงได้ร้องแน่
เขาเป็นเอ
นะฮะอ่านี่น้องเนสนะครับน้อง
เอฟ
ค่ะ
ลิตา
ลิตาค่ะก็เล่นเล่นเป็น
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ขนม เล่นเป็นขนมจีบค่ะ อายุสิบเก้าปีค่ะ โลกสวย
นี่เด็กสิบเก้าก็ไม่พูดอย่างนี้นะนี่มันเหมือนเจ็ดขวบแล้วนะ
เขามีปัญหาด้านสมองนิดหน่อย
อ๋อ คุณมีคู่ด้วยในเรื่องนี้
มีหนูดีใจมากน้ำตาจะไหล
ปกติขนมจีบคู่กับอะไร
ซาลาเปา
ใช่อ่ะ
ใครเป็นซาลาเปา
ผมครับ
คือการพูดแบบนี้คนเลยไม่อยากฟังไงเลยจะข้ามเลยนะเอาให้เสร็จก่อน อธิบายตัวละครของคุณมา
เป็นคนสดใสร่าเริง
เอาธรรมดา
เป็นคนสดใสร่าเริงค่ะแล้วก็รักโรงเรียนนี้มากโรยัลตี้สูงมากคือทุกคนลาออกไปแล้วแต่ฉันยังอยู่ อยากให้ช่วยอะไรฉัน
จริงๆมันช้ามันไปไม่ทัน
เขาไปกันหมดแล้ว
อย่าจอมมึงเหลืออยู่คนเดียวไปไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวจะข้ามมานิดนึงคุณจะไปได้คู่กับปาล์ม
ครับผม
ครับปาล์มเป็นใครครับ
ในเรื่องรับบทเป็นเปาครับเปาก็จะเป็นเพื่อนของแซม ซึ่งเป็นลูกของพี่ผัด
ครับ
ยาวไปไหม
ไม่ไม่เป็นไรเราเข้าใจเรารู้แล้ว
พี่ผัดนะฮะก็ character ที่วางไว้ก็คือจะเป็นสนุกสนุกฮาฮาเพลินๆซึ่งพี่เจี๊ยบวางไว้ดีมากก็คือว่า
แหมเก่งนะชมพู่กับ
คุณไปพบรักกับเขาได้ไง
ในงานประกวดการเต้นเนี่ยแหละครับเจอหน้ากันครั้งแรกแล้วก็ชอบเลย ครับผมชอบในความงดงามของเขานะ
เห็นลิตานั่งกินขยะอยู่
ก็ไม่ขนาดนั้นเกินไป
โอเคนี่คือคู่หนึ่งนะครับถัดมาคุณครูฮะคุณแดนเซอร์ฮะ
ใช่สวัสดีครับชื่อทีครับในบทรับในเรื่องรับบทเป็นครูเดชครับ
ครับ
อีกชื่อหนึ่งก็คือครูเดซี่
เป็นใช่ไหมเป็น
เป็นจัดเลย
อ๋อละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจใช่ไหม
ครูเดซี่มีบทบาทอะไรกับโรงเรียน
ก็ใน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 บทบาทในเรื่องครับเป็นครูสอนเต้นของฝั่งโรงเรียนเพลินลีลาซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนในแบบฉบับดั้งเดิมเป็นลูกศิษย์ของพี่หนุ่มนั่นเองครับเป็นเป็นครูที่ดูแลทุกอย่างในโรงเรียนในเรื่องการสอนเต้นของโรงเรียนเพลินลีลาครับ
ก็คือเราก็ต้องคอยสู้กับฝ่ายนู้นที่จะมายึดโรงเรียนเรา
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะถัดไปน้องอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับชื่อพจน์ครับในตัวในละครเนี่ยแสดงเป็นชื่อแหนม
แหนมแหนมเป็นใคร
เป็นธุรการโรงเรียนคอยดูแลเรื่องโรงเรียนทุกอย่างใครมาใครไปต้องผ่านแหนมหมด
แหนมได้คู่กับเสมียนไหมไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่
ไม่ค่ะอ๋อเนทลืมบอกว่าเนทมีคู่โอเค
ใช่ของเขาเนี่ยมีคู่
ฮะไม่มีคู่
เหรอตัวเลยนะเฮ้ยไม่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 มีคู่แล้วไม่อะไรอะไร
แนะนำไม่ครบแนะนำตัวไม่ครบคือมีคู่กับนนท์ค่ะ
มีคู่กับนนท์ ไม่เราคู่กับ
อ๋อเราคู่กับนนท์
คู่กับนนท์
ค่ะ
นนท์มาไหมวันนี้
มาค่ะอยู่ทางนู้นค่ะ
นี่
แค่ค่ะบอกแค่นี้พอ
แค่นี้
ค่ะเดี๋ยวให้เขาอธิบายให้เขาอธิบาย
ผมเห็นผมเห็นป้ายคุณเป็นป้ายคู่แบบไบรท์เนสเลยอ่ะ
เป็นชื่อโรงเรียน บี เอ็น บี เอ็น คล้ายๆ เค พี เอ็น
ปกติเวลาเราเห็นชื่อคู่แบบนี้มันจะเป็นงานแต่งไงไบรท์เนส คุณทำอะไรด้วยกันมา
อ๋อ เอ เอฟ เก้า ด้วยกันครับผม
เอ เอฟ เก้า ด้วยกันเขาเลยทำป้ายคู่มา
ใช่ค่ะ
บ้านเดียวกัน
เอาแล้วทำไมจับคู่นี้หมายถึงว่าเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคู่เพื่อนค่ะคู่เพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
เขารักกันนั่นแหละ
ไม่
ใช่ค่ะคุณนาย
แค่มีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่แต่เอฟมีเป็นสิบคนทำไมเป็นคู่สองคนนี้
มีค่ะคู่อื่นก็มีค่ะ
เขาเป็นคู่เดียวที่ bye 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 ส่งเข้านอนกันเวลาอยู่ในบ้าน
ไบร์ท
ครับ
เป็นอะไรกัน
ไม่ก็แฟนคลับเขาชอบคู่กันอะไรอย่างนี้เขาก็เลยทำป้ายคู่
เขาเป็นคนจับคู่ให้เราเราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่ได้มีอะไรครับ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยเรื่อง
ผมก็ไม่รู้ผมกลับไปตามเรื่องราวนะครับ
แล้วแล้วเราเล่นคู่กันสบายไหมเข้าขากันอยู่แล้วหรือว่า
ก็รู้จักกันมามามา
มามา
มา
เดี๋ยว
เลยเว้ยหนึ่งเลยเว้ย
หนึ่งสองสามก็ทำงานด้วยกันมาหลายงานแล้วค่ะใช่ก็รู้รู้ว่าตรงไหนเขาได้ตรงไหนไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบสามารถคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้
ทีนี้ตอนซ้อมเนี่ยนะครับดูละครเวทีเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องมีระยะ ในการที่บนเวทีกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยถ้าคนไปยืนติดๆกันเนี่ยมันจะกลายเป็นคนเดียวกัน
อ่ามันต้องยืนเว้นระยะหน่อย
ผมต้องคอยเป็นดึงเขาออกมา คู่นี้
ไม่ใช่
ให้มันให้มันมีระยะในการสื่อสารให้คนดูเขาได้ได้ยินไม่งั้นมัน
คุยกันมันต้องมองตากันไงฮะ
เขาอย่างนี้เหรอเขาอย่างนี้เหรอ
ใกล้ไป
ใกล้ไป
เนทมีแฟนไหมเนท
อะไรนะคะ
เนทมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะๆให้เพื่อนค่ะเพื่อน
อันนี้ไม่ใช่แน่ เพื่อน
ใช่ค่ะ
นี่จะให้เขาพูดออกอากาศจริงๆเหรอ
เอาก็มัน
นี่แบบโอ้โหเป็นรายการ
ผมไม่ชอบโดนหลอกอ่ะ
เจาะใจเจาะใจมากๆเลย
นนเป็นลูกพี่พี่ที่ใต้ฝุ่น
โรงเรียนก็อยากได้ผู้ชายก็อยากมีอยู่เนาะ
ใจนะ
ไม่เต็มตุ่ม
ไม่ใช่
ใช่เหรอท่านสุนทราภรณ์เหรอ
สภาพบ้านเมืองสถานการณ์จะเป็นอะไรเดือดร้อนแค่ไหน หยุดไว้ก่อนได้ทำใจเราให้เบิกบานไว้แล้วมันจะเย็นลงได้